เอาปลาค่อครับผม
ปลาเขายกถุงขึ้นปากผมเลย 4-5 โลแล้วตัวนี้
บ่ได้จังได๋ ปลามันบ่มีเพิ่น
ผมคาแต่งมหัวกะโหลกอยู่เด้ตอนนี้เนาะ
ว่าแต่งมปลากระเดิด
เจ็บแต่ปลากระเดิดอยู่หัวกะโหลกแล้ว
ก็บอกเรียกอะไรขนาดนี้ โอ้ ดีกว่าสูบสาพุ่นเด้นี่
มันตำสาแล้วนี่ ตำสาซุ้มเขาเจ้าขุดมาน้อยๆ ใช่ซ้ำนี่
ปาด
เอา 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 จะ
ล้างออก เอาน้ำล้าง น้ำล้างไว้นั่นน่ะ ที่ล้างถังเอานะ ล้างถังเอา
ปลาค่อครับ ปลาค่อ หรือว่าปลาช่อน
ออเดอร์ปลาดุกครบบ่ล่ะ พอบ่ล่ะ
ปลาค่อมันขายยาก ปลาค่อ
บ่ ออเดอร์ปลาดุกแม่นที่เขาสั่ง
ของเขานะ ของเขาติ
ของเจ้าวะ
เอาออเดอร์น่ะมันหลายอยู่แล้วพี่อ้ายเลย อย่าถามเพราะว่าครบหรือบ่ครบ เอาเป็นว่าอันหลาย นี่ไปจับปลา เอาไปให้พี่เฮ็ด พี่อ้าย แล้วหมดล่ะ
นะ นี่เจ้าไปขังมัน
เออ เอาไปให้แล้ว ยกไปให้แล้ว
มันมีตัวตายบ่
เลี้ยงแล้วแล้ว ตาย มี
ทั้งตายทั้งเป็น
ตายตัวเดียว
เดี๋ยวซอยกันนะ